วิดีโอนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาในโปเกมอน Horizon หรือสุดขอบฟ้า เดอะซีรี่ส์ในส่วนที่เนื้อหาไปไกลกว่าที่กำลังฉายในไทยในตอนนี้ ซึ่งอาจจะเป็น spoil สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหรือรอดูภาคไทยอยู่ เพราะอย่างนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนกดดูวิดีโอนี้นะครับ ถือว่าเราเตือนแล้วนะ และวิดีโอนี้เป็นข้อมูลถึงวันที่ 14 มีนาคม 2025 ซึ่งอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากนั้นที่เราไม่ได้พูดถึง หรืออาจจะเดาผิดพลาดไป ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ครับ คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอนิเมะโปเกมอนอ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ top form มาก เพราะหลังจากโปเกมอน Presents ฉายไปแค่วันเดียว ในวันต่อมาหรือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันศุกร์ทางญี่ปุ่นก็ได้ออกอากาศโปเกมอน Horizon ตามปกติครับ แต่มันไม่ปกติตรงที่พอฉายจบแล้วก็มีตัวอย่างนี้ขึ้นมาครับ เป็นมือปริศนาที่สวมเมการิงแบบเดียวกันกับที่เราเห็นในเกมโปเกมอนเลเจนด์ ZA แถมด้วย Shiny เมกาลูคาริโอครับ ซึ่งเป็นการเฉลยอ้อมๆว่าทำไมปีก่อนนู้นน่ะในภาคสกาเลตและไวโอเลตถึงมีการปล่อยโค้ดรับลูคาริโอ Shiny ออกมาอ๋อมาแอบบอกใบ้มาตอนนี้นี่เอง และในท้ายตัวอย่างนั้นนะครับ มีข้อความกำกับว่าจะมีการประกาศครั้งใหญ่เกี่ยวกับอนิเมะโปเกมอน Horizon ในวันที่ 14 มีนาคม 2025 รวมถึงตัวอย่างพิเศษของอนิเมะที่บิวด้วยตัวเลข 87 88 และ 89 ซึ่งเป็น 3 ตอนสุดท้ายของบทที่ 4 ครับ ซึ่ง 3 ตอนนี้จะเป็นไคลแม็กซ์ระดับสูงสุดเท่าที่ภาค Horizon เคยออกอากาศมาอีกด้วย คือช่วงเวลาที่วิดีโอนี้ลงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ 3 ตอนสุดท้ายได้ฉายไปแล้วนะครับ เพราะงั้นเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้ไคลแม็กซ์ที่ว่ามันไฮขนาดไหนนะครับนอกจากนี้เนี่ยหลังตอนที่ 87 ฉายไปเมื่อ 7 มีนาเนี่ยก็มีการบิวเพิ่มใน Account Official ของโปเกมอนใน Twitter นะครับ ซึ่งเป็น Countdown Teaser ที่เอาโปสเตอร์หลักๆ มาทำเป็นภาพเคลื่อนไหว และนับถอยหลังแบบวันต่อวันครับ Day 7 6 5 4 3 2 จนมาถึง Day 1 ในวันพฤหัสที่ 13 ที่ผ่านมานี้ครับและสุดท้ายครับในเช้าวันต่อมาเว็บไซต์ Official ของโปเกมอนก็ได้อัปเดตโปสเตอร์ใหม่ตัดหน้าการประกาศอย่างเป็นทางการในอนิเมะที่อุตส่าห์บิวมาซะดิบดีซะพังพินาศหมดเลย คือจริงๆแล้วโดนนิตยสารโคโรโคโรประกาศตัดหน้าตั้งแต่กลางคืนที่ 13 แล้วนะครับ แต่ว่าพวกเราก็พยายามเลี่ยงยังไม่พูดถึงกันนั่นแหละ ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่อยู่ในประกาศนั้นก็คือ Pocket Monster Mega Voltage เนื้อเรื่องบทที่ 5 ของ Pocket Monster Horizon หรือโปเกมอนสุดขอบฟ้า The Series และสิ่งที่ทำให้ครั้งนี้เป็นการประกาศที่ฮือฮามากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ก็คือนี่จะเป็นครั้งแรกที่อนิเมะโปเกมอนมีการ time skip เกิดขึ้นครับ เป็นไงล่ะซาโตชิอยู่มา 25 ปีไม่เคยมีนะเว้ยนี่โกะมา 2 ปีเองได้โตแล้วอ่ะ นั่นไง เปิดประเด็นแบบนี้โดนแน่เลย ในวิดีโอนี้ครับเราจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มจากสิ่งที่เราได้เห็นกันในโปสเตอร์กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือตัวละครกับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปครับ เราจะไม่นับมัสเคอร์เนียที่เพิ่งแปลงร่างมานะ เราจะพูดถึงแค่ตัวละครหลักทั้ง 3 คน อุ้ยหลัก2สมทบ1 ทั้ง 3 คนครับลิโกะรอย และดอทนอกจากเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเนี่ยทั้ง 3 คนยังดูโตขึ้นจาก 4 บทแรกอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะรอยเนี่ยโอ้โหพอมันโตแล้วเนี่ยมันดูหล่อดูเท่ขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะและก็มีแววว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้ไปนะครับตัวอนิเมะเนี่ยอาจจะลดการโฟกัสที่ลิโกะลงจากเดิมบ้างเล็กน้อยเพื่อไปโฟกัสรอยให้เด่นมากขึ้นนะครับคือจริงๆทั้งสองคนมันเป็น co-protagonist มันเป็นตัวละครหลักร่วมกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า4บทแรกเนี่ยเราก็เห็นแล้วแหละว่าเขาโฟกัสลิโกะมากกว่าพอมาบทเนี้ยให้รอยได้เด่นกว่าบ้างแล้วกันเนาะ ส่วนดอท อันนี้ส่วนตัวมากเลยทำไมมันไม่ได้เป็นตัวหลักสักทีวะเนี่ยถึงจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นตัวละครหลักนะครับแต่อย่างน้อยบทของดอทยังคงสำคัญในฐานะคนหาข้อมูลของกลุ่มเหมือนเดิมนะครับส่วนสมาชิกผู้ใหญ่ที่เหลือเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าเขาจะยังมีบทกันต่อหรือว่าจะถูกลดบทบาทลงเหมือนตอนบทที่3หรือว่าจะถูกตัดหายไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะและก็เป็นการเฉลยว่ามือปริศนาที่ใส่เมการิงในตัวอย่างก็คือรอยนั่นเองครับและเขาก็ยังมีโปเกมอนตัวใหม่ด้วยก็คือลูคาริโอสีเหลืองคือภาคฮอริซอนไม่ค่อยเรียกว่า shiny หรือสีแตกต่างนะเขาเรียกเป็นสีตัวไปเลยที่สามารถแปลงร่างเมกาได้แถมในเนื้อหาโคโลโคโลเนี่ยเขาบอกว่ากัปตันพิกาชูหรือว่าแคปเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ในทีมรอยนะครับแล้วก็เอาแว่นตาของฟรีดมาคาดติดตัวไว้แล้วก็ถ้าซูมในโปสเตอร์ดูเนี่ยแว่นของฟรีดมีรอยแตกด้วยครับแถมเสื้อกั๊กตัวใหม่ของรอยเนี่ยดูคล้ายตัวเดียวกันกับเสื้อแจ็คเก็ตของฟรีดที่ถูกตัดแขนเสื้อออกด้วยนะครับมีความเป็นไปได้สูงว่าในตอนจบบท 4 เนี่ยอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับฟรีดจนทำให้เขาต้องหายไปจากเรื่องนะครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนดูใน Twitter กับ Facebook กันนะเขาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเว้ยว่าบทของฟรีดเนี่ยมันจะจบลงยังไงเพราะว่าในเพลงเปิดมันก็ใบ้มาซะขนาดนี้แล้วนะครับแอบกลัวอยู่เนี่ยว่าจะไปแบบดีหรือไปแบบ dark อะ ส่วนโปเกมอนตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่กันครบแล้วก็ยังไม่มีการพัฒนาร่างเพิ่มเติมนะครับแต่ตัวที่เราควรจะโฟกัสเนี่ยก็คือปาโกโก้หรือว่าเทราปากอสครับมันอยู่ในสภาพจำศีลและไม่ออกมาจากบอลเลยนะครับแปลว่านอกจากเรื่องฟรีดหายตัวไปเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับปาโกโก้ด้วยก็ได้นะครับทำให้มันหมดพลังจนต้องจำศีลไปเลยนะและนอกจากนี้เนี่ยมันมีตัวละครใหม่อีกคนที่เพิ่มขึ้นมาครับตัวละครนี้มีชื่อว่าอุรุโตะหรือเอาครับน่าจะเรียกว่าเอานะซึ่งระบุว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กของรอยที่ชอบการแข่งขันและโปเกมอน battle กับโปเกมอนคู่หูของเขาครับเมกายามิรามิซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมาเป็นครั้งคราวเหมือนคู่แข่งทั่วไปหรือจะเข้ากลุ่มตัวละครหลักด้วยเลยก็ต้องรอติดตามครับ ต่อมาครับคือคำว่าเมกาในชื่อภาคเมกาโวลเทจเนี่ยรวมไปถึงเมการิงของรอยกับเอานะมีความเป็นไปได้ว่าจุดหมายต่อไปของกลุ่ม Rising Voltagger เนี่ยคือคาร์ลอสครับหรือว่าอาจจะไปมาแล้วในช่วง time skip ก็ได้ซึ่งในเรื่องในบทนี้คงเป็นการ tie-in เข้าสู่เกมโปเกมอน Legends ZA อย่างเต็มตัวแล้วครับ ส่วนหัวข้อที่ทำให้มีคนพูดถึงมากที่สุดก็คือการ time skip ครับก็อย่างที่เคยพูดไปนะครับว่านี่คือครั้งแรกที่อนิเมะโปเกมอนภาคหลักได้ทำการ time skip อย่างเห็นได้ชัดขนาดนี้คือจริงๆมันเคยมีมาก่อนแล้วแหละเช่นลูกคุยอย่างเงี้ยจากแต่งงานท้องแล้วคลอดลูกมันก็ต้องผ่านมาสัก10 เดือนแล้วแหละแต่ว่าคือตัวเนื้อเรื่องก็ไม่ได้พูดถึงมากแล้วก็ไม่ได้โฟกัสเป็นประเด็นหลักเท่านี้นะครับเพราะเหตุนี้มันก็เลยมีแบบ จะพูดยังไงดีวะเนี่ยคือมันจะมีคนบางกลุ่มนะครับที่ยังแบบว่ายึดติดอยู่กับซาโตชิไม่อยากให้เปลี่ยนแล้วก็ไม่ยอมรับของใหม่นะครับได้ทำการล้อเลียนเสียดสีประชดประชันกันขึ้นมาแบบสนุกสนานเลยครับคืออนิเมะภาคซาโตชิอ่ะมันจัดอยู่ในหมวด floating timeline นะครับตัวละครมันจะไม่โตตามกาลเวลาซึ่งมันขัดแย้งกับความต้องการของคนกลุ่มนี้ไงครับเพราะว่าเขาอยากให้ซาโตชิมันโตมีผัวมีเมียมีลูกแล้วก็ให้มันอวสานแค่นั้นไม่ต้องทำต่อแล้ว ทีเนี้ยพอขึ้นภาคฮอไรซันซึ่งไม่มีซาโตชิแล้วเนี่ยแถมมันยังทำลายกฎเดิมๆทิ้งออกไปด้วยเนี่ยเอ๊ะกฎอะไรวะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยมีความไม่สงบเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นตามโซเชียลมีเดียทั่วทั้งโลกเลยนะครับซึ่งบอกตรงๆเลยมันเป็นดราม่าที่ไร้สาระมากๆเพราะงั้นก็ช่างมันเถอะครับการเรียกร้องที่โลกต้องหมุนรอบตัวเองแบบนั้นน่ะทั้งที่เรื่องราวของซาโตชิเนี่ยจบอยู่แค่ภาคเจอร์นี่มันก็สมบูรณ์ในตัวแล้วนะ สุดท้ายนี่คือการออกอากาศนะครับหลังจากภาคฮอไรซันฉายตอนที่ 89 หรือว่าตอนจบของบทที่ 4 จบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอนิเมะโปเกมอนจะมีการงดออกอากาศ 2 สัปดาห์นะครับเหมือนช่วงคาบเกี่ยวของบท 2 กับบท 3 ในปีที่แล้วและจะกลับมาออกอากาศอีกครั้งในวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2025 นี้และตอนแรกของบทที่ 5 จะฉาย 1 ชั่วโมงเต็มเช่นเดียวกับ 2 ตอนแรกของทุกๆภาคนะครับเพียงแค่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่การขึ้นภาคใหม่แต่เป็นเพียงการขึ้นบทใหม่ที่เนื้อเรื่องกระโดดไปไกลเท่านั้นนะครับไม่ต้องห่วงไปเพราะว่ามันจะยังคงเป็นโปเกมอนฮอไรซันหรือโปเกมอนสุดขอบฟ้าเดอะซีรีส์ต่อไปนะครับและมีการคาดการณ์กันว่าภาคฮอไรซันเนี่ยอาจจะไปจบในปี 2027 นะครับซึ่งจะเป็นการครบรอบ 30 ปีของอนิเมะโปเกมอนพอดีครับคือเราจะไม่รู้นะว่ามันจะเป็นฮอไรซัน 2 ไหมหรือว่าจะเป็นภาคใหม่ตัวละครใหม่ไปเลยแต่ไม่ต้องหวังซาโตชิกันนะครับเพราะว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ไหนๆก็ไหนๆนะผมขอพูดอีกสักอย่างแล้วกันมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาหรอกแต่คิดว่าวิดีโอเนี้ยน่าจะได้ on วันที่ 23 มีนานะครับซึ่งเป็นวันเกิดของผมเองซึ่งจะมีกิจกรรมจับของขวัญครั้งแรกเกิดขึ้นนะครับเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมขอไปวางแผนก่อนนะครับแต่ว่าเวลาคลิปลงแล้วเนี่ยผมจะแปะลิงก์ Facebook Fanpage ไว้ให้ไปเล่นกิจกรรมกันในนั้นนะครับ spoil ไว้นิดนึงแล้วกันว่าของขวัญเนี่ยเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ผมไม่ได้ชอบที่สุดนะเว้ยแต่ว่าที่เราเอามาแจกเนี่ยเพราะเราล้อมันบ่อยเว้ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดหลังจากที่คลิปนี้ลงแล้วแล้วกันนะครับเอาล่ะวิดีโอนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและช่องเรามีระบบ Super Thanks แล้วนะถ้าอยากสนับสนุนค่านวดหลังค่าพัฒนาคุณภาพของช่องเนี่ยก็สามารถ donate เข้ามากันได้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ